วันนี้มีร้านลาบอีกหนึ่งร้านมาแนะนำครับ ร้านครูมีนลาบก้อยต้มอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งร้านก็เปิดตอนกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยครับ ซึ่งก็มีเมนูลาบก้อยต้มที่หลากหลายนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเมนูที่ผมชื่นชอบกันครับ และที่นี่อาหารไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับเมนูแรกนะครับ นี่คือเสือร้องไห้นะครับ บอกเลยว่านี่คือเสือแท้ๆที่มีการหมักย่างได้รสชาติกลมกล่อมที่พอดีสำหรับเมนูต่อไปก็คือต้มแซ่บครับ จะถูกใจคนสายแซ่บสายเปรี้ยวไม่ขมเนื้อนุ่มพอดีเลยครับ และนี่คือเมนูน้ำตกเสือครับ ผมสั่งแบบขมมาบอกเลยว่าอร่อยฉ่ำลิ้นอำลำมาก และที่พลาดไม่ได้นะครับ ก็คือเมนูก้อยคั่วตบท้ายด้วยตำถั่วครับ ร้านจะอยู่บนถนนถีนานนท์ฝั่งขาออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ พิกัดสามารถดูได้ในคอมเมนต์เลยครับ